ไปข้างหน้าเลย ลากกระสอบไป
ระวังหลุมด้วย
หวังหลุมด้วยเหรอ อ้าวคุณพ่อไม่รู้เลยเนี่ยมีหลุมด้วยไง แม็กครับนี่แม็ก อ้าว โอ้ยรถไม้คันแล้ว แล้วจะแม็กก็เหยียบแล้วนะที่เท้าแม็กนะ
เนี่ย
อีกอันนึงอันใหญ่นะ ใช่แล้ว
คุณพ่อ
นี่ไง
เดี๋ยวเราเก็บไว้บอกที่บ้านย่ากันนะ
นี่ ใช่เนี่ยนี่ สองฝักเลยเนี่ย
ของฝากเลยเหรอ
ใช่ครับ
แม็กไม่อยากเก็บกับคุณพ่อแล้วอ่ะ
แม็กก็ไปไหนอ่ะ
เก็บกับแม่
แม็กครับ บ๊ายบาย